คุณพิมพ์ปริศนาหน้าผาตองกาใน Google และสิ่งนี้ก็โผล่ขึ้นมา ก้อนหิน ใช่ แค่ก้อนหิน อย่างน้อยก็ในแว็บแรก แต่มันแปลกเมื่อคุณรู้ว่าที่จริงแล้วนี่คือก้อนหินสูงสองชั้น ตั้งอยู่บนหน้าผาสูง สามสิบหกจุดห้า เมตรในตองกา และมันก็อยู่ที่นั่น ที่ระดับความสูง สามสิบเก้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล แล้วหินก้อนนี้มาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นนำอย่างเป็นทางการก่อน นี่คือมาลาคาฮี ซึ่งแปลว่าหินก้อนใหญ่ในภาษาตองกา ชื่อนี้โดนใจจริงๆ เพราะเจ้าตัวน้อยตัวนี้สูงประมาณ หกจุดเจ็ด เมตร สูงกว่ายีราฟที่ยืนเขย่งเท้าซะอีก และมันหนักกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตัน เทียบเท่ากับการวางช้างเกือบ สามร้อยห้า ตัวบนเครื่องชั่งขนาดยักษ์ ด้วยขนาดที่ใหญ่โตขนาดนี้จึงสมเหตุสมผลอย่างยิ่งที่คนท้องถิ่นเรียกมันว่ามาลาคาฮี แต่จากนี้ไปเราจะเรียกมันว่าหินสึนามิขนาดยักษ์ก็ได้ และเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไม ผมจึงต้องเล่าเรื่องของมาลาคาฮีในตองกาให้คุณฟัง ในปี สองพันยี่สิบสี่ นักวิจัยจากคณะสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ กำลังสำรวจพื้นที่ทางตอนใต้ของเกาะตองกาตาปู วันหนึ่ง พวกเขากำลังพูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรท้องถิ่น ซึ่งพวกเขาพูดถึงหินประหลาดขนาดมหึมาตั้งอยู่บนหน้าผา และพวกเขาก็ค่อนข้างประหลาดใจจริงๆ เพราะท้ายที่สุดแล้ว มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่ก้อนหินขนาดใหญ่ขนาดนั้นจะอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินขนาดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันอยู่ห่างจากขอบหน้าผาประมาณ สองร้อย เมตร ยิ่งไปกว่านั้น มันยังถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์และล้อมรอบด้วยพุ่มไม้ ซึ่งบ่งบอกว่ามันคงอยู่ที่นั่นมานานมากแล้ว นั่นคือจุดที่พวกเขาเริ่มตั้งคำถามสำคัญกับตัวเองว่า หินก้อนนี้มาจากไหนกันแน่ เพื่อหาคำตอบ ทีมจึงสร้างแบบจำลองสามมิติของก้อนหินก้อนนี้ขึ้นมา และมุ่งหน้าไปยังชายฝั่ง หลังจากค้นคว้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในที่สุดพวกเขาก็พบจุดที่ก้อนหินก้อนนี้น่าจะมีต้นกำเนิด ปรากฏว่ามันแตกออกจากหน้าผาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ยี่สิบเจ็ด เมตร เอาล่ะ พวกเขาเจอต้นตอแล้ว แต่ขอใช้เวลาสักครู่เพื่อทบทวนสิ่งที่เรารู้จนถึงตอนนี้ เดิมทีหินก้อนนี้มาจากจุดที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามสิบ เมตร และตอนนี้มันอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล สามสิบเก้า เมตร ถือว่ากระโดดได้ไกลมากทีเดียว แน่นอนว่ามันไม่ได้เหมือนกับการปีนเขาเอเวอเรสต์หรืออะไรแบบนั้น แต่ไม่เอาน่า มันก็แค่หิน มันไม่ได้แค่หยิบอุปกรณ์แล้วปีนขึ้นไปเอง นั่นพาเรากลับไปสู่คำถามสำคัญ ก้อนหินนี้อาจเป็นหลักฐานโบราณที่หนักแน่นของสึนามิก็ได้ เรากำลังพูดถึงตองกา ประเทศเกาะโพลินีเซีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโอเชียเนีย ประกอบด้วยเกาะเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกาะ มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สามสิบหก เกาะ ประเทศนี้แบ่งออกเป็นกลุ่มเกาะหลัก สาม กลุ่ม ได้แก่หมู่เกาะวาวาอู หมู่เกาะฮาอาไป และหมู่เกาะตองกาตาปู ภูมิภาคนี้ตั้งอยู่บนจุดบรรจบของแผ่นเปลือกโลกหลักสองแผ่น คือแผ่นอินโดออสเตรเลียนทางตะวันตก และแผ่นแปซิฟิกทางทิศตะวันออก เป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนไฟแปซิฟิก ซึ่งเป็นเขตรูปเกือกม้าขนาดยักษ์ที่โอบอ้อมแอ่งมหาสมุทร และสิ่งหนึ่งที่เรารู้เกี่ยวกับวงแหวนไฟก็คือ วงแหวนนี้เต็มไปด้วยกิจกรรมทางธรณีวิทยาที่รุนแรง แผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และเหตุการณ์เหล่านี้ก่อให้เกิดสึนามิร้ายแรงได้อย่างแน่นอน ตองกาก็เช่นกัน ดรแอนนี่เลา นักธรณีสันฐานชายฝั่งที่เข้าร่วมในการศึกษานี้ระบุว่า ตองกามีประวัติศาสตร์อันยาวนานของสึนามิด้วยเหตุผลนี้เอง ตัวอย่างเช่นสึนามิที่พัดถล่มประเทศเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ เหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนั้นก่อให้เกิดคลื่นสูงถึง ยี่สิบ เมตร และน้ำซัดเข้าฝั่งเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร สึนามินั้นรุนแรงมากจนน่าเศร้า และฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย หก คน และที่จริงแล้วสึนามินี้เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟ ใช่แล้วสึนามิเกิดขึ้นบ่อยมากในตองกา เป็นเพราะแมกมาและกิจกรรมทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องใต้พื้นผิว และคลื่นยักษ์ที่ทรงพลังน่าจะเป็นสิ่งที่พามากาลาฮีขึ้นไปบนหน้าผา จากการศึกษาพบว่าเหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดพัน ปีก่อน ซึ่งเก่าแก่กว่าการตั้งถิ่นฐานครั้งแรกของมนุษย์ในตองกา ซึ่งเชื่อกันว่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อน ที่น่าสนใจคือไทม์ไลน์ที่คาดการไว้นั้นสอดคล้องกับหลักฐานของคลื่นสึนามิขนาดใหญ่ที่ซัดถล่มเกาะเหนือของนิวซีแลนด์ ซึ่งอยู่ห่างจากตองกาไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สองพัน กิโลเมตร นักวิจัยมีทฤษฎีหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือคำนวณตัวเลขเพื่อดูว่ามันเป็นไปได้จริงหรือไม่ พวกเขาจึงวัดขนาดและน้ำหนักของก้อนหิน แล้วใช้ข้อมูลนั้นสร้างแบบจำลองว่าคลื่นจะต้องใหญ่แค่ไหน จึงจะผลักก้อนหินขนาดใหญ่ขนาดนั้นเข้าไปในแผ่นดินได้ไกลขนาดนั้น ผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่าเดิมทีก้อนหินก้อนนี้อาจตั้งอยู่ใกล้ขอบหน้าผา แต่ถูกคลื่นสึนามิพัดเข้าฝั่ง คลื่นนี้กินเวลานานประมาณ เก้าสิบ วินาที และมีความสูงถึง ห้าสิบ เมตร ซึ่งเกือบจะสูงเท่ากับน้ำตกไนแองการาเลยทีเดียว เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น คลื่นยักษ์นี้มีขนาดใหญ่กว่าคลื่นสึนามิที่บันทึกได้ในมหาสมุทรอินเดียเมื่อปี สองพันสี่ หรือคลื่นสึนามิโทโฮกุเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มากเลยทีเดียว ที่นี่ประเด็นก็คือสึนามิเหล่านี้เกิดจากแผ่นดินไหว และโดยปกติแล้วคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหวจะมีความสูงสูงสุดเพียงไม่กี่สิบฟุตเท่านั้น เพราะงั้นในกรณีของมากาลาฮีอาจไม่ใช่แผ่นดินไหวที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ แต่เป็นไปได้ว่าคลื่นสึนามิอาจเกิดจากดินถล่ม ทฤษฎีนี้ชี้ให้เห็นว่าแผ่นดินไหวไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดสึนามิที่ท่วมเกาะเท่านั้น แต่ยังอาจทำให้เกิดดินถล่มครั้งใหญ่ด้วย เมื่อวัตถุชิ้นใหญ่ไหลลงมหาสมุทรอย่างกระทันหัน หรือมีบางอย่างเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วใต้น้ำ มันก่อให้เกิดคลื่นสึนามิที่ทำให้เกิดดินถล่มได้ และในทางกลับกัน ดินถล่มนั้นอาจก่อให้เกิดคลื่นสึนามิอีกระลอกหนึ่ง ซึ่งมีพลังพอที่จะพัดพามากาลาฮีมายังที่ที่มันคงอยู่ในปัจจุบัน ขณะนี้แม้ว่าวิทยาศาสตร์อาจค้นพบคำอธิบายที่เป็นไปได้ว่าก้อนหินนี้มาอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดเช่นนี้ได้ยังไง แต่คนในท้องถิ่นหลายคนก็ยังคงเล่าเรื่องราวแบบดั้งเดิมที่เกี่ยวข้องกับหินประเภทนี้ต่อไป ตามตำนานโพลินีเซียน ก้อนหินชายฝั่งอย่างมาคาลาฮีถูกวางไว้โดยวีรบุรุษในตำนานมาวี ในบางตำนาน มาวีใช้ก้อนหินขนาดยักษ์และเชือกวิเศษที่ทำจากเส้นผมของเทพเจ้าฮินะ เพื่อยึดดวงอาทิตย์และชะลอความเร็วลง อีกตำนานหนึ่งเรียกว่าหินขว้างมาวี ซึ่งหมายถึงกลุ่มหินปูนปะการังแปดก้อนที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านฮาเวลูลิกุ บนเกาะตองกาตาปู ตำนานเล่าว่าหินก้อนใหญ่เหล่านี้ถูกโยนไปยังฮาเวลูลิกุ โดยมาวีจากเกาะเอียที่อยู่ใกล้เคียง เรื่องเล่าเล่าว่ามาวีรู้สึกรำคาญไก่ตัวหนึ่งที่ปลุกเขาทุกเช้า เขาจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาขว้างใส่นก และนั่นคือที่มาของหินจากเอียที่ลงเอยในตองกาตาปู ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจ คำว่าไก่ขาวในภาษาตองกายังหมายถึงคลื่นซัดฝั่งด้วย เพราะงั้นบางคนจึงเชื่อว่าเรื่องนี้อาจเป็นอุปมาอุปไมยของสึนามิ แม้ว่าตำนานเหล่านี้จะไม่ได้กล่าวถึงมากาลาฮีโดยตรง แต่ก็แสดงให้เห็นว่าหินเหล่านี้มีความสำคัญต่อคนในท้องถิ่นมากแค่ไหน ตอนนี้เราพูดได้ว่าหลักฐานทางโบราณคดีนี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญต่อวิทยาศาสตร์ด้วย การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้ทำให้เรามีทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับสาเหตุที่ก้อนหินนี้ไปอยู่สูงเสียดฟ้า และลึกเข้าไปในแผ่นดิน แต่นักวิจัยยังคงต้องค้นหาสิ่งที่เรียกว่ารอยดินถล่ม เพื่อพิสูจน์ประเด็นของพวกเขาและไขปริศนาหน้าผาตองกาให้กระจ่าง การวิจัยติดตามผลมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้เราค้นพบสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ และความถี่ที่มันอาจเกิดขึ้น ใครจะรู้ สักวันหนึ่งเราอาจพบกรณีใหม่ๆของหินยักษ์ที่ถูกคลื่นสึนามิยักษ์พัดพาไป ซึ่งแต่ละก้อนล้วนมีเรื่องราวของตัวเองจากใต้ทะเลลึก